กันอ่ะ
อ้าว
ใครของกัน
โซ่
หืมอ๋อเออใช่อ่ะผมแก้แล้วโอเคครับผม
ขอบคุณครับ
ครับมันมันค้างงานจากตีข้างนอก
เอ้ยกดวิ่งไม่วิ่งวะสัตว์
ไอ้เหี้ยโดนหมัดล็อกตั้งแต่วงฟ้าเลยสัตว์
อ๋อ
โอ้โหยิงแย้โดนยากิ
เนี่ยกิถอนใส่
ต้นตีนมาแล้ว
พี่นึกว่าไม่ตายตายไปซะ
โอ้โห
ความคมมันผิดกันไปไอ้ไอ้ไก่ไอ้ไก่ไอ้แยะนี่สามหมื่นห้าไอ้กั้ง
ไอ้กั้งหลังไอ้กั้งหลังผิดแล้วผิดแล้วผิด
สวย
แล้วซ้ำแล้วซ้ำแล้วอันตีเลย
เบ้งตายตาย
ก่อน
โอ้โห
ผิดซ้ำแล้วผิดซ้ำแล้วมัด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 
แล้ว
ตายตายตายปัน
ปิ๊กปิ๊กแกแล้ว
ปัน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 เราเหี้ยจะแตก
เฮ้ยสี่หมื่นไม่ตายหรอกวะสี่หมื่นหกอ่ะเออไอ้เหี้ยโดนมาแสนนึง
ไอ้ฟาด
แต่ไปแล้ว
ไอ้ฟาดไอ้ฟาดเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยสองแปดไม่ตายอ่ะสองเจ็ด
โอ้เลือดมันสามสิบขึ้น
ธนูฟรีขวาสองตัว
เกิดพร้อมกันเกิดพร้อมกันมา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 
ไปเอาธนูกันนะธนู
กลางดงให้
โอ้โห
มีดาบเลยหรือว่า
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีไม่มีไม่มียิงตายแล้ว
อ้าวแล้วใครแล้วใครเกิดไปตีหมอเนี่ย
หมัด
หายเกิดผิด
หมอยหมอยผิดแล้วหมอยผิดแล้วตายงูธนู
เข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
ตรงบ้านนะ
ปั้นปั้น
บ้านเยอะนะ
บ้านเบคอนตาย
อุ้ยอุ้ยปั้นว่างปั้นว่างปั้นว่าง
เดี๋ยวหลงยากิ
โอ้โห
ธนูซ้ายนะ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
หมดหมดหมด
ปล่อยปล่อยปล่อยยิงแล้ว
เบคอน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 ผิดแล้วผิดแล้ว
เร็ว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 
อืมธนูฟรีเกินไป
โอ้โหธนูเออธนู
ให้เราผิดแล้ว
แล้ว
ยิงให้
ทำให้ตี
โอ้โห
ไอ้กายลูกไม่ได้ตัดไอ้เหี้ยท้องสามทีติดเลยเลย
ยังอยู่เหรอ
ยังอยู่
ขอดอกดิ
อืมฟาจะโดน
ไหนวะ
ตายแล้วบ้านเขียนแล้วปั้นปั้นปั้นซ้าย
หมอมาหมอมา
นี่ไปก่อนเพื่อนเลย
ยิงแล้วยิงแล้ว
ปูปู
ตีตัวเดียวพอตีตัวเดียว
ว่าง แตกแน่เลยนะไอ้สัตว์ทรงเนี่ยรอดรอด
นี่
ก็ควรนะผมระแวงเล่น
แล้วแม่งชอบมาตรงปั้นด้วยนะ
อื้อหือเอาดิเอาดิเอายังไงเอา
ไม่เอาละตีหลับดีกว่า
แข่งหนึ่งไม่น่ากลัวพี่
เออ
ปั้นมัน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 
ก็ว่าเลือด
ระวังโนกีนะ
พี่ พี่เล่น
ผิดละผิดละผิดละเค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 ผิดผิดละผิดละ
โอ้โห
โดนเคล็อกไอ้เหี้ย
ท้อนไก่เหี้ยปูอย่างเดียวเลยเว้ย
ทำล้นหมดนี่เอง
ไอ้หมอยไอ้ฟิกแข็งไว้แข็งไว้
โอ้โห แข็งสวย
ไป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 ช่วยพี่ก่อนดิไปช่วยพี่ก่อน
อ๋อเร็ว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 
ไปก่อน
โอ้ย
โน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 ผิดแล้วผิดแล้วผิดแล้ว
โอ้โหโดนกันตี
โอ้โหสะท้อนตายเหี้ย
เบคอนเบคอนกลางกลางกลาง
ไอ้เหี้ยมาท้องเลยสัตว์
โอ้ย
มาไม่ทันมาไม้
ยากิ
ไอ้ไอ้วัวติดพิษอยู่
เออไอ้วัว
สวย
ตายตาย
เออตีมันตีมันแต่โต้เอามัน
อืมเอ้าผ่านไม่ออก
โอ้ย
เล่นหลุดบ้าง
ธนูธนู
เอายังไง
ไล่ธนูกัน
ไล่กลางไล่กลาง
โอ้โห
เฮ้ยมึงมันยังไม่หมดเหรอวะ
เออข้างในทำไมมันมีคนหมอหรอ
เคลียร์เคลียร์บ้านเคลียร์
เกิดหมอให้นะครับเอาสหายหน่อย
นี่ไง
เหินกลับก็ไม่ได้ติดพายแล้ว
มา
เอาเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปล่อยปล่อย
หัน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 
ไอ้
เร็ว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 
ทันอยู่ขวา
ล่อไปล่อวะ
โอ้ย
เดี๋ยวต่อ
ผิดแล้วผิดแล้วผิดแล้วอัปคัด
วิ่งกลับ
กลางกลางกลาง
กลางกลาง
กลางผิดแล้ว
สวย
กลางวิ่งเข้าบ้านไปแล้ว
ไปดันไปดันไปดันไป
โอ้โห
ดันไปดันไป
ติดวะ
โอ้เราระวังวัวนั่นไง
สวยของครับใครยิงให้วะเมื่อกี้
ยิงมัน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 
ไอ้ วัวไอ้วัวก่อแตกแล้ว
ยิงมันยิงมัน
โอ้โหเฮียสนจริง
อื้อหือ
ปั่นไหนปั่นปั่นไป
เอาอย่างเอาเอากระบี่ให้นั่นเลยนั่นไง
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งแม่งโดดมาถึงมายิงเลย
ตาย
ไอ้วัววัว
วัวผิดละหมอยหมอยหมอยผิดละ
โอ้โหเหี้ยยากิจะตายอยู่แล้วโดนท้อนก่อน
ไอ้เข้าบ้านนะไอ้กีขวา
ไอ้กิยากินี่ดูแล้วน่าจะเป็นไอ้แฟนมันชอบเข้าบ้านเนี่ยนิสัยตีไก่ไม่เลิก
เอ้ย
หมอยหมอย
อะไรวะน่ะเขาจะไปแต่เขาล็อกอยู่
มีเลยกล้าอะไรพี่มัน
ผิดแล้วผิดแล้วไอ้กี่กี่เข้าไปหัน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 ผิดแล้ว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 
กูโดนได้ไงวะ
หมอหน่อยหมอหน่อย
ไอ้เหี้ยตีสี่ห้าทีไม่ตายไม่โดน
โอ้โห
โทษโทษโทษโดนฟิกเมื่อกี้ฟิกยืนแดงอยู่
โอ้ยหมออีก
หลบดีเกินไป ไปฝึกหลบมาจากไหนบอกกูบ้าง
เฮ้ยยา
ไม่มีไม่มีพิษ
แทงสามทีโดนทีเดียวอ่ะนรกมาก
หมอมาหมอมา
ผิดให้แล้วซ้ำเลยพี่พี่ไอ้ซ้ำเลยตายแสนสี่
เออ
หันตรงกลางหันตรงกลางหันขวา
มึงตายเถอะเออกูนี่สองตัวแล้วเนี่ย
โดนล็อกด้วยอ้าวไอ้เหี้ยนึกว่าติด
เอาสู้มันสู้มัน
โทษทีพี่
โอ้โห
โอ้ยแม่งท้อนหนึ่งเดียวเลย
หมอหน่อยครับ
ข้างนอกเล่นปั้นไม่ได้เลย
บัวผิดแล้วทำแล้วตาย
ไปบ้านเคลียร์
หมอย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 วงฟ้าตายตายตายมามามาปันมัน
ปั้นปั้นปั้นแล้ว
หมอหน่อยครับ
ท้อนดียัง
โอ้โหต้องหนเพียบเลยไอ้หนูระวังทันไปแล้วนี่
หมัดนะหมัดกัน
โอ้โห
วัวซ้ายอ่ะ
สิบสองอ่ะ
ยิงกันได้แล้วยิงกันได้แล้วเอาหมัดกัน
โอ้ย
แก้แล้วผมแก้แล้วสู้มันสู้มัน
มีกระบี่เข้าบ้านตัวมั้ย
ไอ้ฮันเฮียมาแล้ว
เฮ้ย
ไอ้ฮันเฮียมันวิ่งเข้าบ้านเลยว่ะ
โอ้ยิง
อืมถอนไปด้วย
โอ้โหมันวิ่งตามจากข้างนอกเหรอ มาดิมาดิอ่ะ เออ เอออืม มึงต้องตายแหละจังหวะเนี้ย มึงไม่ตายกูก็ตายล่ะ
หลังไม่หลังเข้าไป
โดนมันไม่รู้
หลบโคตรพ่อโคตรแม่หลบกดยาส้นตีนอะไรเนี่ย
มึงกดยาตัวเดียวกูกูเนี่ย กูไม่ค่อยหลบเลย
โคตรดีเลย
อ้าว ไอ้ damage ออก
อะไรเล่าอะไรเล่า
ไกล ได้แค่สามเหลืองพี่
กาแก้แล้วกา
ครับ หัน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 ซ้าย
มาอีกแล้ววงแตกแน่รอบนี้
แล้วไอ้สัตว์
อื้อหือโอ้โห
โอ้ยธนูฟรีอีกแล้วนั่นไงอืม
โอ้โห โนฟรีโนฟรี
โอ้โห
ยิงนูวูบอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเออไม่ออกเลย
โอ้โหไอ้ที่ ตีสามสี่ทีมีโอกาสตีก่อนไม่โดนเว้ย
โอ้โหไม่ทันเหี้ย
บินเข้าบ้านตายแล้วตายแล้ว
ทันแล้วนะ
โดนนำแล้ว
มีฮันหลุด
พันละบินล่วงละ ยากีล่วงละเคลียร์ไป
เอ้ย
เราไปตี สี่ร้อยสี่ร้อย
ต้องถล่มบ้านมารอบเนี้ยถล่มแม่งเลย
ไปไปไป มามามาโอ้ยวิ่งเร็ว
โอ้วิ่งหมดโอ้ วิ่งทัน
โอ้โห damage
โอ้โหเฮีย
ทัน damage แม่งโคตรไว
เออ damage แม่งไวเกินมองไม่ทันเลย
หลังเข้าบ้านนี่
ลองไปช่วย
ข้างในนี่แบบอย่าเข้าไปนะ
ธนูดอกเดียวเลยเหรอวะ
เข้าไปตายนะข้างในอ่ะ ไม่วิ่ง
ไม่หลบเลยเหรอไอ้เหี้ย
หมอยปิดแล้ว ปิดให้แล้วปิดให้หมดแล้ว
ได้อยู่ประคอง
ใครวะ
เฮ้ยกูกู
ออนไลน์นี่ปั้น
สวยห้องปิ๊กโดนอะไรน่ะ
น่าจะธนูไม่แดง
พี่ตูนแดงหมด
โอ้ยยังแรงละมึงเกิดมาเล่นเลย สลับกันออกไป
มันกำลังเข้ามา
ไปเลยไปเลยไปเลย
ต้นตีมาแล้ว
สวย
กลาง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  กลางปิดแล้ว
แปดหมื่นตายไม่ตายไม่ตายละ
หมอหน่อยหมอหน่อยครับ
สวยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เร่งไปยากิ ควาย
โอ้วะเหี้ยโดน
โอ้โหไอ้เหี้ย ธนูเสือกเกิดมาดักยิง
ก็ปาดไม่ยอม
อืม
บินหลุด
เออ
มันไม่จอดแล้วเข้าแม่งเลย
มันโถมแต่บ้านไอ้เหี้ย
ปัญญาคุยเลยเนี่ยหลาม
วิ่งใหม่
ปันเกิดปันเกิดได้
หมอช่วยแล้ว
เร็ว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 
ใครหลุดวะใครหลุดวะในบ้านอ่ะ
ไอ้แย่
เอาเอาเอาอยู่วะเนี่ย
เหลือแย่ตัวเดียวแล้ว
ผิดแล้ว
เคลียร์ดิเคลียร์อยู่
สวย
สวย
ไปปั้นมันต่อเลย
ไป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 ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
มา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 
ต้องระวังธนูให้หน่อย
พิษหมอให้แล้วพิษหมอให้แล้ว
โอ้นั่นไง
หมอตายเบคอน
ธนูมาไม่ธนูมา
ยังไม่แดงเลยวะพี่
วงแดงวงแดง
โอ้โห ติดสิบสองอ่ะ ติดดีเนาะ มีมึงออฟที่ไหนวะ
โอ้โหเหี้ย รักษาได้รักษาได้มันเข้าบ้านมาแล้ว
ไปกันซะ
ไปไปไป
หมดหมด
เฮ้ยเอา
ฉันแบบไปดีสัตว์
โอ้โห
ฉันแบบไปดี
เออ
ปี
เออ
กระบี่ล่วงมาไอสัตว์ไม่สมตะ
โอ้ยต่อยหมอยต่อยกูสิ
ไปอากีต่อยไว้เลย
ขวา
อือ
ไปดี
ปั้นขวา ขอแรงปั้นขวา
ไปดีสัตว์ล่วงไปดี
ทัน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 
ล่วงไปดีนะ
ปั้นปั้นปั้น
ล่วงไปดี
ธนูมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ให้
โดนบอกว่าไม่โดน
ปั้นปั้นปั้นช่วยกันตีปั้นก่อน
เร็ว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 
ไอ้เหี้ยไม่เก็บหมอเลยสัตว์เอ้ย
รับมีดนินอีกอีกคู่หนึ่งครับ มีดที่มีไม่พอ ไอ้เหี้ยนี่ อืม
เคลียร์เคลียร์บ้านเคลียร์บ้านเคลียร์
ไอ้หมอยไอ้ไอ้ไอ้เบคอนไอ้คอนไอ้คอน
ตายเลยไอ้เหี้ยเออ
โอ้วาร์ปด้วย
แทงไม่โดน
คอนตาย
กูปั้นได้อยู่ไอ้
โอ้โห
ไม่น่าเลย
ผมเองผมเอง ได้เป็นเกียรติมากสายคู่กับฟิกเนี่ย
โอ้ยเหี้ยล็อกนินอยู่
น่าเข้าไปเลย
มึงคูณกูไม่แตกก็โดนดิคูณกูไม่แตกก็โดนดิ ปั้นปั้นปั้นไปเอาปั้นเลยไม่ต้องสนใจละหมอไม่ต้องเกิด
คูณพี่
ระวังนี่ระวังนี่เอ้ยระวังพินนะ
พิษแม่งอย่างเดียว พิษพิษซ้ำอีกทีนึง
ไปปั้นชนะแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้หมอย
ไอ้เหี้ยมาแล้ว
หมอยพิษ
มาสิฮันไอ้สัตว์เข้ามาดิ
ธนูฟรี
หมอยตาย
เออ
เชื่อยังฟิก เชื่อยังน้อง
ฟิกลงในชนะอย่างเดียวออกเลย
อืม